สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว Facebook และชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมช่างพลสายบันเทิงนะครับ มีคลิปดีๆมานำเสนอนะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตการถอดล้างพัดลมด้วยตนเองนะครับ การซ่อมบำรุงรักษาพัดลมเบื้องต้นนะครับ เน้นนะครับขั้นเบื้องต้นนะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานของพัดลมของเรานะครับ วันนี้ผมมีพัดลมมานะครับ ในการถอด ล้างนะครับ ยี่ห้อมิตซูบิชิจะสังเกตว่านะครับสกปรกมากนะครับข้างหน้านะครับ ข้างหลังก็มีนะครับ ถ้าสภาพนี้นะครับทิ้งไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะเสียนะครับ พอเสียปุ๊บก็ต้องไปให้ช่างซ่อมนะครับ แล้วก็ต้องเสียเงินนะครับ 200-300นะครับทางที่ดีเราบำรุงรักษาด้วยตนเองเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปถอดล้างกันนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ ช่างพลได้นะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ ช่องช่างพลสายบันเทิง Channel นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe นะครับ โอเคเราไปถอดกันเลยครับไป นะครับขั้นตอนแรกเลยนะครับเราจะต้องดึงนะครับตัวล็อกนะครับ มันจะมีตัวล็อกด้านล่าง ดึงแงะงัดตัวล็อกนี่ออกนะครับ พองัดตัวล็อกออกเสร็จนะครับเราก็งัด ตะแกรงหน้านะครับ นะครับ เราทำการงัดตรงขอบด้านหลังนี่นะครับ มันจะมีตัวล็อกตรงนี้นะครับ เรางัดออกไป นะครับ มันจะมีล็อกตรงนี้ ก็ทำการดึงออกไป นะครับ หลุดแล้วนะครับ หลุดแล้วนะครับตะแกรง ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ถอดใบพัดนะครับ พัดลมนะครับ เกลียวมันจะหมุนออกทางด้านขวานะครับ หมุนเข้าทางด้านซ้ายนะครับ เกลียวมันจะไม่เหมือนน็อตทั่วไปนะครับ เวลาหมุนเข้านะครับ หมุนเข้าด้านซ้ายนะครับ หมุนออกด้านขวา ถอดตัวล็อกใบพัดออก แล้วเราก็ดึงใบพัดออกมาครับ ดึงใบพัดออกมา จะสังเกตเห็นนะครับว่ามันสกปรกมากนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ ถอด หมุนตัวล็อกตัวนี้นะครับ ตะแกรงหลังนะครับ ก็หมุนออกทางด้านซ้ายนะครับ หมุนออกปกติ หมุนออกเลย ออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ถอดตะแกรงหลังออกนะครับ เห็นไหมครับ สกปรกมาก โอเค ก็จะได้แยกชิ้นส่วนมันออกมานะครับ เราจะไปทำการล้างกันเลยนะครับ ขั้นตอนล้างนะครับก็ไม่ยากนะครับ ขั้นแรกก็ ราดน้ำลงไปนะครับ ราดน้ำลงไปให้เปียกนะครับ แล้วก็ เอาน้ำยาล้างจานนะครับ ถูๆนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนก็ทำได้นะครับทำเป็นนะครับ พอล้างเสร็จก็ ล้างน้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ ให้มันสะอาด โอเคนะครับ ผมจะขอตัดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขั้นตอนการล้าง เมื่อเราทำการล้างสะอาดแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ทำการเช็ดนะครับด้วยผ้าให้แห้งนะครับ เช็ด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 เข้าไป ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็เป็นขั้นตอนในการหยอดน้ำมันจักรนะครับ น้ำมันซิงเกอร์นะครับ ก็ขวดละ10 บาทซื้อตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ เราก็จะทำการหยอดนะครับ เข้าไปในแกนนะครับ แกนตรงนี้นะครับ เพื่อทำการหล่อลื่นให้พัดลมนะครับ โอเคหยอดน้ำมันจักรไปหน่อยหนึ่งนะครับ ก็เพื่อทำการหล่อลื่นครับนะครับ ไม่มีฝืดนะครับเห็นไหมครับ โอเคครับขั้นตอนนี้ไม่ยุ่งยากนะครับ เมื่อเราทำการล้างนะครับ ล้างสะอาดแล้วนะครับ แล้วก็เช็ดให้แห้งแล้วนะครับ แล้วก็หยอดนะครับ น้ำมันจักรตรงแกนพัดลมแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนการประกอบนะครับ เราเริ่มจากใส่ตะแกรงหลังนะครับ ใส่ตะแกรงหลังลงไปนะครับ ให้มันตรงเขี้ยวนะครับ ตรงล็อกนะครับ แล้วเราก็ใส่ตัวล็อกตะแกรงหลังนะครับ ตัวล็อกตัวนี้นะครับ เกลียวหมุนขวานะครับ หมุนเข้าขวาปกตินะครับ หมุนใส่เข้าไป หมุนให้พอตึงมือนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นขั้นตอนการใส่ ใบพัดนะครับ ใบพัดพัดลมนะครับ มันจะมีบากนะครับ มีเหล็กนะครับ ในใบพัดก็จะมีบากนะครับ มีบาก ดูดีๆนะครับ ก็ใส่ให้ไปตรงบากตรงร่องของมันนะครับ ใส่เข้าไป นะครับ แล้วเราก็ใส่ตัวล็อกนะครับ ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้ เวลาหมุนเข้านะครับ หมุนเข้าทางด้านซ้ายนะครับ ตัวนี้เกลียวจะไม่เหมือน อันอื่นหมุนเข้าทางด้านซ้ายนะครับพอตึงมือนะครับขั้นตอนต่อไป ก็จะ ใส่ตะแกรงหน้านะครับ มันจะมีเขี้ยวล็อกนะครับนี่เขี้ยวล็อกตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เกี่ยวข้างบนนี้นะครับ สังเกตนะครับมิตซูนะครับให้หัวตั้งขึ้นนะครับไม่มีอะไรมากครับ ใส่ที่ตรงล็อกนะครับ แล้วก็ดันเข้าไปนะครับมันก็จะเข้าล็อกของมัน ครับเข้าล็อกแล้วนะครับ ต่อไปเราต้องล็อก ตัวล่างด้วยนะครับตัวนี้นะครับ ดันเข้าไปแก๊กหนึ่ง เห็นอันว่าเสร็จนะครับขั้นตอนการล้างพัดลมของเรานะครับ เห็นนะครับพัดลมของเรานะครับ สะอาดนะครับเห็นไหมฝุ่นที่เคยเกาะนะครับหายหมดแล้ว ข้างหลังก็หายหมดแล้วนะครับทำการหยอดน้ำมันจักร นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับพัดลมของเราก็จะ ยืดอายุการใช้งานได้อีกนานนะครับเราควรจะล้างสัก3 เดือนครั้งนะครับ3 เดือนครั้งหรือว่า6 เดือนครั้งก็ได้นะครับ เราทำการล้างด้วยตนเองนะครับ มันจะ เป็นการยืดอายุการใช้งานนะครับ โอเคจบขั้นตอนแล้วนะครับ เห็นไหมครับจากการที่เรานะครับทำการถอดล้างนะครับจะเห็นได้ว่า นะครับความสะอาดนะครับนี่เห็นไหมครับจากสกปรกมีฝุ่นมีอะไรนะครับสะอาดขึ้นกว่าเก่าเยอะเลยนะครับข้างหลังด้วยนะครับ มันยืดอายุการใช้งานนะครับ ที่สำคัญนะครับเราไม่ต้องมาจ้างช่างทำนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเงินนะครับ ผมก็ขอจบการสาธิตการถอดพัดลมล้างไว้เพียงเท่านี้นะครับเพื่อเป็น ความรู้นะครับเบื้องต้นสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ